นผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง การเล่นกีฬาในวันนี้ขอให้เป็นการเรียนรู้อีกวิธีหนึ่งคือเล่นแต่ต้องรู้เรื่องกฎกติกามารยาทระเบียบวินัยความสมัครสมานสามัคคีและอื่นๆอีกมากมายขอให้นักกีฬาทุกคนมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงและพึงระลึกเสมอว่าการแข่งขันที่รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยคือหัวใจของนักกีฬานะครับผมขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรงท่านหวังสิ่งใดสำเร็จคิดสิ่งใดสำเร็จพรใดที่ประเสริฐพรใดที่เป็นเลิศจงบังเกิดแด่พวกเราทุกท่านบัดนี้ได้เวลาอันเป็นอุดมมงคลเลิกแล้วผมท่านนายกอาวุธพวกเราทุกคนขอเปิดการแข่งขันกีฬาองค์การบริหารส่วนตำบลรุงต้านยาเสพติดครั้งที่ 22 ประจำปีงบประมาณ 2564 ณ บัดนี้ขอกลับคุณมากสวัสดีครับ
ค่ะในโอกาสนี้เรียนเชิญท่านประธานในพิธี ได้ปล่อยลูกโป่งเปิดป้ายการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดองค์การบริหารส่วนตำบลรุงครั้งที่ 22 และลั่นคล้องในครั้งนี้ขอเรียนเชิญค่ะ และเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ได้ปล่อยลูกโป่งในการเปิดการแข่งขันกีฬาขององค์การบริหารส่วนตำบลรุง ร่วมกับท่านประธานในพิธีค่ะ
นายกทีนึงอันนี้ ไม่3 คูณ 3คนละที่พอ เราจะได้คนละที่
ท่านประธานบอกว่าเอาคนละที่นะครับ <laughs> เชิญลูกโป่งทางด้านนี้นะฮะข้างหน้าเลยนะครับไปนะครับเดี๋ยวจะติดต้นไม้นะเวลาปล่อยนะที่กว้างๆหน่อยครับพี่น้องครับขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจกับทุกคนนะครับ ทุกท่านนะครับที่ร่วมงานวันนี้ ก็นับว่า เป็นโอกาสที่ชื่นมื่นนะครับเป็นโอกาสที่ดีนะครับ ปล่อยลูกโป่งลั่นคล้องชัยนะครับ ครับในลำดับต่อไปนั้นเราจะชักธงกีฬานะฮะขึ้นสู่ยอดเสานะครับครับอันนี้เป็นการแสดงความชื่นชมยินดีนะครับร่วมแรงร่วมใจร่วมมือกันนะท่านที่เก็บป้ายได้นะครับป้ายให้ไปมีสตังค์ที่ปลูกอยู่ในนั้นด้วยนะครับ <laughs> เป็นค่าเก็บนะนี่คือเป็นของขวัญส่งท้ายปีเก่าสำหรับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลรุงนะครับในลำดับต่อไปนี้จะเป็นการชักธงกีฬาขึ้นสู่ยอดเสานะครับนักกีฬากับหลังอัน เคารพ